คลิปนี้พี่ติ๊กมีเมนูข้าวผัดไก่แบบง่ายๆมาฝากทุกๆคนค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มแรกคือเตรียมเนื้อไก่ค่ะ 150 กรัม เอาเนื้อไก่ไปล้างน้ำก่อนนะคะ ซับน้ำให้แห้งแล้วเอาเนื้อไก่มาหั่นเป็นชิ้นพอคำ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเรามาเตรียมในส่วนของข้าวสุกแช่เย็น 1 ถ้วยตวง เตรียมหอมใหญ่ 1 หัวเล็กค่ะ ปอกเปลือก ล้างน้ำและเอาหอมใหญ่มาหั่นเต๋าเล็กค่ะ เตรียมในส่วนของต้นหอมและผักชีค่ะ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วเอามาซอยเป็นชิ้นเล็ก ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะและพักไว้ก่อนค่ะ เตรียมน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา น้ำมันสำหรับทำอาหารประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ เตรียมกระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ ซอสน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนชา ไข่ไก่ 2 ฟอง และเตรียมพริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ เมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มลงมือทำข้าวผัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นยกกระทะขึ้นตั้งเตาค่ะ ใส่น้ำมันสำหรับทำอาหารลงไปและรอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ ต่อมาเราใส่กระเทียมลงไปและเจียวกระเทียมให้หอมนะคะ ใส่เนื้อไก่ค่ะ ผัดจนเนื้อไก่เกือบสุกไหม้เป็นสีชมพูแล้วค่ะ และเราตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้ตะหลิวเนี่ยเจาะไข่แดงให้แตก และรอให้ไข่เซ็ตตัวเกือบสุกค่ะ หลังจากนั้นผัดไก่และไข่ให้เข้ากัน ต่อมาเราใส่ข้าวสุกลงไปค่ะ ผัดจนข้าวร้อนนะคะ และใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ปรุงรสข้าวผัดของเราด้วย ใส่ซอสน้ำมันหอย ใส่ซอสปรุงรส ใส่น้ำตาลทราย และใส่พริกไทยป่นค่ะ ชิมรสข้าวผัดของเราให้ถูกใจค่ะ ขาดเหลืออะไรใส่เพิ่มได้ และขั้นตอนสุดท้าย ใส่ต้นหอมและผักชีลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันเร็วๆ ปิดเตาไฟ ตักข้าวผัดใส่จาน เสิร์ฟเมนูนี้กับไข่ดาว พริกน้ำปลา มะนาว และก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ